สวัสดีช่วงเช้าๆครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อยู่ในสวนอีกตามเคยครับ เช้าวันนี้เป็นวันที่อากาศดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปชมภาพรวมของอะโวคาโดในในปีนี้ครับว่ามันมีสายพันธุ์ไหนที่ออกดอกแล้วมีสายพันธุ์ไหนที่กำลังเจริญเติบโตครับ ไปชมต้นแรกกันเลยครับ ต้นนี้เป็นต้นที่มีปัญหานะ ปัญหาผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรนะ แต่สันนิษฐานเบื้องต้นคือหนึ่งขาดน้ำสองเป็นเชื้อรานะ สภาพใบของเขาเหี่ยวเหลืองร่วงหมด แต่มันจะออกเป็นดอกหรือว่าเป็นตายอดก็ยังยังไม่แน่ใจครับนี่นี่นะนี่ครับ ใบร่วงหมดเลย ช่วงนี้ผมก็อัดน้ำครับ เห็นสภาพแบบนี้คือเป็นสภาพที่มันมันไม่ค่อยดีครับ ต้องอัดน้ำจะได้ดอกหรือว่าได้ใบก็ไม่เป็นไร แต่ผมก็อัดน้ำไว้ก่อนนี่ครับ ลักษณะที่เขาออกเนี่ยมันมันเหมือนจะเป็นเป็นยอดครับ ไม่ใช่ดอกนะ หรือเป็นเพราะว่าผมให้น้ำเยอะก็ไม่รู้นะ แต่ข้างบนข้างบนตรงนั้นเนี่ยมันมันคือดอกครับ มันจะเป็นดอก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ติดตามกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมครับ ในส่วนของอะโวคาโดปีนี้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ที่ที่กำลังติดดอกครับ บางสายพันธุ์ก็นี่ครับอย่างมัคคาเนียต้นนี้ดูนะต้นใหญ่มาก ต้นนี้ลุ้นครับห้าสิบห้าสิบเลยว่ามันจะติดดอกหรือว่าแทงเป็นตายอดออกมาเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นแล้วว่ามันเป็นยอดลุ้นมากต้นนี้ สภาพใบเขียวเข้มสมบูรณ์แต่ออกมาเป็นยอดครับ ยากละต้นนี้ห้าสิบห้าสิบเลยนี่นี่ครับ ยังไม่มีวี่แววนะ แต่มันก็มียอดออกมา ไม่เป็นไรครับ ต้นไหนติดก็ดูแลกันไป ส่วนต้นไหนที่ไม่ติดดอกก็ค่อยว่ากันใหม่ ในปีหน้า ส่วนต้นที่อยู่ใกล้ๆผักให้น้ำผักทุกวันนะที่ยายให้ดูสภาพครับ จากจะเป็นช่อดอกจากจะเป็นตาดอกกลับกลายเป็นยอดหมด นี่คือปัญหาของอะโวคาโดที่ได้น้ำเยอะเกินไป แล้วก็อาจจะเป็นที่ความสมบูรณ์ด้วยว่าบำรุงไม่พอ แล้วก็ให้น้ำเยอะทำให้เขาออกเป็นตาดอกหมดเลยนะครับ นี่คือคือปัญหานะ เรื่องของการให้น้ำการให้น้ำอะโวคาโดสำคัญ แต่ให้เยอะก็ไม่ดีนะในช่วงนี้ช่วงที่ต้องการทำทำตาดอก ก็ควรงดน้ำถ้าให้ก็ให้แค่ให้มีความชื้นที่พื้นดินแค่นั้นเอง ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็คงไม่ต่างกันก็อาจจะอาจ อาจจะ ออก ตายอดก็ได้แต่ไอ้ต้นเนี้ยมันก็เพิ่ง แตกยอดอ่อนไปไม่นานก็ลุ้นครับว่ามันจะ มีตาดอกไหมลุ้นไปอีกประมาณสักไม่เกินสองเดือนเดี๋ยวก็รู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง นี่ อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็เพิ่งแตกยอดอ่อนไปไม่นานใบยังไม่เขียวเข้ม ผมก็งดน้ำอยู่นะช่วงนี้งดน้ำเป็นเดือนแล้วแหละนี่ครับก็กำลัง เป็น เป็นคล้ายๆเป็นเหมือนตุ่ม ตาตุ่มเล็กๆไม่รู้ว่าจะเป็นดอกหรือว่าเป็นใบก็ค่อยว่ากันนะ ช่วงนี้ก็งดน้ำไปก่อนสายพันธุ์บัคคาเนีย นี่อีกต้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ใกล้ผักให้น้ำผักนี่ครับอันนี้ก็ห้าสิบห้าสิบเหมือนกัน จะออกดอกหรือว่าออกใบ ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรค่อยว่ากันเนาะ อ่ามาดูฝั่งนี้บ้าง นี่อีกต้นหนึ่งพันเฟอร์เต้ครับอันนี้ก็เพิ่ง เพิ่งงดน้ำไปเมื่อวาน ผมให้น้ำตลอดเลยรดน้ำผักไม่ได้ปิดมินิสปริงเกอร์ไว้นี่ครับ มันก็ออกเนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเป็นอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็น มันจะเป็นยอดหรือว่าเป็นดอก แต่แต่มันก็แตกนี่ครับแตก แตกยอดออกมาเยอะอีกปัญหาอย่างหนึ่งคือเชื้อรานะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันเป็นปัญหาของทุกปีแหละเชื้อราเนาะ แมลงเจาะลำต้นเราจึงต้องทาสีเมื่อวานผมก็ทาสีไปแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะจะแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ผมก็มือใหม่นะคือดูนะลักษณะเนี่ยคือถ้าเราให้น้ำชิดโคนต้นหรือ อมีแมลงไปเจาะที่ลำต้นต้นเนี้ยมันเสียบยอดมาต่ำนะครับ เสียบยอดมาต่ำปุ๊บเนี่ย เชื้อราจะเข้าง่ายนะแต่ข้อดีของการเสียบยอดต่ำเนี่ยเราจะได้ลำต้นที่ อวบนะครับอวบแล้วก็ ทนทานต่อแรงลมแต่มันปัญหามันมีนะถ้าเชื้อราเข้าคือ เนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยผมเพิ่งทาสีไปเมื่อวาน ผมขูดเปลือกออก นะครับเสียบต่ำใช่ว่าจะดีนะครับมันก็มีข้อเสียนะ ส่วนเสียบสูงเสียบสูงมันก็ ก็มีข้อดีจะได้ทรงทรงต้นที่สูงยาว แต่ระยะที่เสียบเนี่ยหลายๆส่วนเขาก็ ไม่เหมือนกันนะครับอาจจะเสียบ จาก เพาะเมล็ดขึ้นมาเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังดี เวลาที่มันโตครับเวลาที่มันโตมาเนี่ยมันก็ไม่ต่ำนะ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนเนี่ยดูสภาพ ครับ เนี่ยมันไม่ได้ต่ำนี่นี่นะครับดูสภาพมันไม่ได้ต่ำ แต่ต้น ต้นเมื่อกี้เนี่ย สภาพค่อนข้างต่ำ เดี๋ยวครับเดินมาชมอีกคลองหนึ่งครับนะคลองนี้เป็นสายพันธุ์วาเลนไทน์ครับ สายพันธุ์วาเลนไทน์ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ที่น่าปลูกครับเป็นของปากช่องนะเป็น สายพันธุ์ใหม่ ที่คนยังปลูกไม่เยอะนะ ลักษณะเด่นของเขาคือผลจะเป็น รูปหัวใจนะครับเวลาผ่าออกมาเนี่ย จะ สวยงามนะ นี่สายพันธุ์วาเลนไทน์ที่ผมปลูกไว้ประมาณสามต้นครับเนี่ย อันนี้ต้นค่อนข้างโตและสมบูรณ์ครับปีที่แล้วก็ติดดอก ติดดอกมาแล้วสามปีปีที่แล้วก็ติดปีนี้เนี่ยปีนี้ก็เห็นแล้วแหละว่า ติดดอกแน่นอนชัวร์ ดูนะครับ นี่แหละอ่ะอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่นะนี่ นี่คือดอก นี่ครับ นี่คือช่อดอก ไม่ใช่ใบนะครับนี่คือช่อดอก ปีนี้ การดูแลค่อนข้างดีและก็สมบูรณ์นะผมงดน้ำมาแล้วหนึ่งเดือน นะครับ สายพันธุ์วาเลนไทน์อันนี้ผลผลไม่โตนะครับผลก็ประมาณสัก มันจะประมาณสักห้าหกผลโลกำลังดี สายพันธุ์วาเลนไทน์จากปากช่อง นี่ครับ แบบนี้คือตาดอกแต่ถ้าเราไปให้น้ำเยอะ มีโอกาสที่เขาจะ กลายเป็น ใบได้หรือเป็นยอดได้ครับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ งดน้ำหรือว่าให้น้ำน้อยๆไปก่อน สำหรับมือใหม่ก็งดไปเลยนะครับแล้วก็ดูสภาพก่อนว่าถ้างดน้ำต้นมันเหี่ยวแห้ง ก็สมควรที่จะให้น้ำบ้าง แต่ถ้า ใบมันเขียวสมบูรณ์อยู่ก็ไม่เป็นไร ให้เขา แตกช่อดอกออกมาก่อน ให้ช่อเขายืดก่อนแล้วก็ค่อยค่อยให้น้ำนะครับให้ให้ ให้ให้มีความชื้นแต่ไม่ใช่เยอะไม่ใช่แฉะเกินเกินไปนะครับ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันพันธุ์วาเลนไทน์นี่ครับ นี่นะนี่ครับ มีลักษณะตาดอก เกือบทุกกิ่งนี่ครับมันชัดแล้วแหละว่าคือดอก แน่นอน นี่นะนี่ครับ นี่กล้องผมอาจจะไม่ชัดแต่เนี่ย มันคือ ช่อดอก ดูฝั่งนี้บ้าง นี่ครับ ไม่ชัดอีก นะต้นนี้ก็ ติดดอกครับปีนี้ปีที่แล้วก็ติดปีนี้เป็นปีที่สอง ต้นเขาค่อนข้างโตผมตัดยอดไปครับสายพันธุ์วาเลนไทน์ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะอะโวคาโดผมปีนี้ มันก็คือว่าแหละผมก็ใส่ปุ๋ยบำรุงต้นมาพอสมควร แล้วก็มางดน้ำ งดน้ำไปเดือนหนึ่งก็สภาพตามที่เห็นครับ นี่ นี่พันสายพันธุ์วาเลนไทน์อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นเล็กครับ ต้นนี้ ยังไม่ค่อยโตเลย อ่าเดี๋ยวไปชมอีกนะครับ ไปชมอีกแถวอีกคลองหนึ่ง ก็ที่ผมปลูกเนี่ยผมจะขุดคลองนะครับ ขุดคลองไว้ปลูกผลไม้หลากหลายชนิด ต้นนี้กำลังโตครับสายพันธุ์ไร้เมล็ด ก็ประมาณหกเดือนได้นะเนี่ยที่ผมปลูกไว้ ยอดกำลังพุ่งครับ มาดูต้นที่ ติดช่อดอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ก็คือสายพันธุ์ ปีเตอร์แฮทนี่ครับ อันนี้ก็งดน้ำเหมือนกันยังไม่ให้เลย ปีเตอร์แฮทดูนะครับ นี่ นี่ช่อดอกครับนี่มันชัดแล้วแหละว่าคือ คือช่อดอก นี่ครับ กล้องไม่ซูมนี่นะ ครับนี่คือช่อดอก นี่ นี่ครับ กล้องไม่ซูมเลย ต้นนี้ติดช่อดอกเป็นปีแรกนะ ทรงพุ่มก็ค่อนข้างดีอันนี้ผมตัดแต่งกิ่งนะทำทรงพุ่มให้โปร่งๆโล่งๆเข้าไว้นี่ครับ นี่ก็คือ มันมันไม่ซูม นี่คือช่อดอกของอะโวคาโดสายพันธุ์ปีเตอร์แฮท ฝั่งนี้ก็มี ติดทั้งต้นครับต้นนี้เป็นช่อดอก ก็มีเป็นยอดบ้างไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้ก็ต้องดูแลพิเศษ ปีเตอร์แฮทมีอยู่ด้วยกันสี่ต้นครับ นี่มาดูต้นที่เป็นไฮไลท์เลย ต้นนี้ติด ช่อดอกเยอะครับ นี่ เยอะมากเลยต้นนี้ต้นเล็กนะอายุสามปีครึ่ง แต่การติดช่อดอกค่อนข้างเยอะ ดูช่อดอกก็โอเคสมบูรณ์ดีนะครับ นี่เห็นไหมนี่ครับ ติดช่อดอกเยอะมากต้นนี้ นี่ครับ ช่อดอกค่อนข้างสมบูรณ์สายพันธุ์ปีเตอร์แฮท ปีที่แล้วก็ติดดอกแต่ติดนิดเดียวครับดอกร่วงหมด แต่ในช่อดอกมันก็ยัง นี่นี่ก็ยังมีแตกยอดอยู่เหมือนกัน ใช่ว่ามันจะแตกเป็นยอดหมดนะครับผมงดน้ำอยู่นะเดี๋ยวผมให้ มันชัดเจนแล้วก็ช่อดอกเขายืดก่อนผมถึงจะให้น้ำนะครับ นี่เลย นี่ ลุ้นครับปีนี้ลุ้นให้ มันติดผลนะติดดอกแล้วก็ต้องติดผล แต่ตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่ว่ามันจะสามารถติดผลได้ ได้ดี ในพื้นที่ราบไหมสายพันธุ์ปีเตอร์แฮทแต่ก็เห็นหลายๆสวนก็มีติดผลพื้นที่ราบแล้วครับ ถ้ามันติดดอกได้มันก็ต้องติดผลครับ อ่ามาดูสายพันธุ์ปีเตอร์แฮทอีกต้นหนึ่งต้นนี้ไม่งดน้ำครับ ไม่งดน้ำดูนะ ต้นที่ไม่งดน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้แหละดูยอด หนึ่งเดือนยอดมาเต็มเลยแต่มันก็ยังมี ช่อดอกที่มันผสมมาอยู่ นี่ครับนี่นะ ไม่ค่อยซูมนี่นี่เป็นช่อดอกเล็กๆผสมมาแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ยอดหมดไม่เป็นไรครับต้นยังเล็กอยู่เดี๋ยวปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่สะสมอาหารแล้วก็ ดูแล ใส่ปุ๋ยกันใหม่ แต่ปีนี้ก็ติดผล อ่าไม่ใช่ครับปีนี้ก็ ติดดอกไปหลายต้น นะ ส่วนต้นนี้ก็ปลูกใหม่นี่ครับ ปลูกใหม่ก็เป็นสายพันธุ์ อ่าอย่างนี้คิวบาครับคิวบา เป็นกิ่งเสียบยอดเพิ่งปลูกได้สองเดือนครับ ต้นที่ปลูกไว้ปลูกใหม่เนี่ยรุ่นประมาณ สามสี่เดือนมากก็ก็ยังไม่มีต้นตายแต่ สภาพก็อาจจะใบเหลืองครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น หน้าหนาวแดดจัดครับมีร่มก็จริงแต่ว่าสภาพต้นเขาก็ยังไม่โตนะ นะครับสภาพต้น นี่ ต้นนี้ก็ใบเหลืองครับ นี่ต้นนี้ที่ไม่ค่อยได้ดูแล ขาดน้ำนะ ถ้าทรงพุ่มเขาโตนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครใช้น้ำหยดอยู่เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นมินิสปริงเกอร์ น้ำจะได้กระจายทั่วทรงพุ่มแล้วก็จะทำให้อะโวคาโดของเราเนี่ยโตไวแต่ถ้าใช้น้ำหยดอยู่อย่างอย่างอย่างต้นนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนเป็นมินิสปริงเกอร์ครับ มันอาจจะดูว่าต้นเล็กนะ ต้นนี้มันก็เหมือนกันเนี่ยต้นนี้ก็อายุปีกว่าแล้ว สายพันธุ์ศูนย์สามสี่ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลปีนี้ก็เริ่มโตครับ ใส่มินิสปริงเกอร์ให้ ส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันก็ กำลังโตครับพันธุ์พบพระศูนย์แปด เปลี่ยนเป็นมินิสปริงเกอร์แล้วทรงพุ่มเขา กำลังกลางครับ อ่าส่วนอีกต้นนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณสองเดือนถึงสามเดือนเป็นกิ่งทาบสายพันธุ์ ชมพูสยามนะก็อีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกชมพูสยามก็เป็นสายพันธุ์จาก อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมาสายพันธุ์นี้ก็ขึ้นทะเบียนแล้วครับปลูกได้ เป็นสายพันธุ์ที่น่าจะเป็นการค้าได้นะ นี่ก็เป็นสายพันธุ์การค้าอีกสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์พิงเคอร์ตันแต่ว่าในพื้นที่ราบเนี่ยติดผลยากนะครับ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยปลูกเพื่อ อ่าเป็นเชิงพาณิชย์เพราะว่ามันติดผลยากมันจะเหมาะที่ราบสูงมากกว่าแต่ผมก็ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้กินเองถ้าติดผลก็ก็ดีถ้าไม่ติดผลก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสายพันธุ์เอา นี่ครับกำลังแตกยอดสวยเลยเพราะว่าให้น้ำ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวนครับพาทุกคนมาอัปเดตอะโวคาโด แล้วก็ชมสวนเกษตรผสมผสานที่ ปลูกพืชผักผลไม้หลายๆอย่างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ